ดาเจียเฮาหวนอิงลายดาว Auto Crazy พินดาว จินเทียนโวเมนยาวจีฉาวอีกวนรองฮีเอลอีซองกูโอซีฮุยูริเบนจีชูเดอฉวนซินเก้เช สองพันยี่สิบห้า กวน ดับเบิลยู เอส เอช ไอ ลิงจินลอง เซกวนเชซิงบูจินจูเบเซียนไดชีจีกันไฮยูซูโอยูเดอซิงเนงฮีเอสเอชไอยงซิง เฟชาง เอส เอช ไอ ฮีดงนานยา เอส เอช ไอ ชาง เตบี เอส เอช ไอ ไทกูโอเดอกุงกุงเจียวทอง ยู แอล ยู ยู ฟู ดับเบิลยู แรงโวเมนอีฉีการการเซเลียงเชเดอเมลีบาสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Crazy วันนี้เราจะพาไปชมรถโดยสารรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Isuzu ที่มาพร้อมกับการร่วมมือกับจีนในการพัฒนาอย่างลงตัว Isuzu Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า เป็นรถโดยสารที่ออกแบบมาสำหรับยุคใหม่ รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและระหว่างเมือง ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ครบครันสมรรถนะที่เชื่อถือได้และการใช้งานที่ตอบโจทย์จริง เริ่มกันที่การออกแบบ Isuzu Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและโดดเด่น โครงสร้างภายนอกถูกออกแบบให้เพรียวลมมากขึ้น ลดแรงต้านอากาศเพิ่มประสิทธิภาพในการประหยัดพลังงาน กระจังหน้ามีเส้นสายคมชัดดูแข็งแรง ไฟหน้าแบบเลดที่ให้แสงสว่างชัดเจนพร้อมระบบ Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนโดยรวมแล้วรูปลักษณ์ของรุ่นนี้ดูหรูหราและมีเอกลักษณ์ เหมาะกับการใช้งานทั้งในภาคเอกชนและสาธารณะ ห้องโดยสารภายในมีการออกแบบให้กว้างขวางและสะดวกสบาย เบาะโดยสารรองรับได้ประมาณ สี่สิบเจ็ด ที่นั่งพร้อมระบบระบายอากาศแบบอัตโนมัติ ช่องแอร์แยกส่วนในแต่ละแถวระบบไฟเลดภายในเพิ่มความสว่างโดยไม่ทำร้ายสายตา เบาะนั่งบุด้วยวัสดุกันลื่นมีเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง และยังมีที่ชาร์จ ยู เอส บี สำหรับผู้โดยสารอีกด้วยการตกแต่งภายในใช้โทนสีที่ดูอบอุ่นและสะอาดตา เหมาะกับการเดินทางระยะยาว ด้านเทคโนโลยี Isuzu Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับจอแสดงผลกลางขนาดใหญ่ แสดงข้อมูลสำคัญต่างๆทั้งสถานะรถระบบนำทางและการควบคุมสื่อนอกจากนี้ยังติดตั้งกล้องมองรอบทิศทาง เซ็นเซอร์ถอยหลัง และระบบเตือนการชนล่วงหน้า เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ระบบควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิทัลสามารถปรับได้จากทั้งฝั่งคนขับและผู้โดยสารด้านหลัง ระบบความบันเทิงภายในรถก็ได้รับการอัปเกรด รองรับไฟล์เสียงและวิดีโอหลากหลายรูปแบบ พร้อมลำโพงคุณภาพสูงกระจายรอบคัน มี Wi-Fi Hotspot สำหรับผู้โดยสาร และสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์พกพาผ่านบลูทูธได้อย่างง่ายดาย ในด้านการใช้งานจริง Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์การใช้งานในหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งพนักงานรถทัวร์ท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งรถโดยสารประจำทาง ตัวถังรถผลิตจากวัสดุที่แข็งแรงแต่มีน้ำหนักเบา ช่วยลดการสึกหรอและประหยัดเชื้อเพลิง ระบบการสะเทือนแบบลมสามารถปรับระดับได้เพื่อรองรับถนนหลายประเภท สมรรถนะของรถคันนี้ก็ไม่ธรรมดามาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล หก สูบขนาด เจ็ดจุดแปด ลิตรที่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบ แรงม้าผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร หก มีแรงบิดสูงทำให้สามารถขับขึ้นทางลาดชันได้สบาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างนุ่มนวลและแม่นยำ ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือบนถนนทางไกลและมีความมั่นใจมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบเบรกแบบ เอ บี เอส และ อี บี ดี พร้อมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินทำงานร่วมกันกับระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ทำให้รถมีความปลอดภัยสูงไม่ว่าจะเป็นบนถนนเปียกลื่นหรือโค้งแคบ โดยรวมแล้ว Isuzu Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า คือรถโดยสารที่ผสมผสานความล้ำสมัย ความปลอดภัยและความคุ้มค่าได้อย่างลงตัวเหมาะกับผู้ประกอบการที่ต้องการยกระดับมาตรฐานการเดินทาง และสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้โดยสารในยุคอนาคต ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Crazy แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ หากคุณอยากให้ใส่เสียงบรรยายหรือปรับให้เหมาะกับการตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติม บอกได้เลยนะครับ